ณอาณาจักรฟีนิกซ์ที่ถูกปกครองโดยเทพที่ชื่อว่าเทพฟีนิกซ์เขาปกครองอาณาจักรอย่างสงบสุขมานานแสนนาน
ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรฟีนิกซ์
ประชาชนต่างก็อยู่ด้วยกันอย่างความสามัคคีช่วยเหลือพึ่งพากันและกันเสมอมา ขณะอีกฟากหนึ่งของภูเขาปีศาจฟิกซ์ไมเซตได้แอบสั่งสมพลังความกลัวและความชั่วร้ายมาจนพลังของตัวเองแกร่งกล้าขึ้น
ว้าฮ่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 า
ปีศาจฟิกไมเซตได้ข่าวว่านักดาบกระจกมีความสามารถในการต่อสู้ปีศาจฟิกไมเซตรู้อย่างนั้นจึงบุกไปเพื่อจะขโมยพลังของนักดาบกระจก
พวกเจ้าจงมอบพลังของเจ้ามาให้ข้าซะ
เฮ้ยนั่นมันปีศาจฟิกเมเซนและลูกน้องนี่นะข้าไม่ยอมหรอก
ไม่ได้เจ้าต้องส่งมันมา หายา
ในที่สุดปีศาจฟิกไมเซตก็ได้ใช้พลังความกลัวเข้าครอบงำนักดาบกระจกได้สำเร็จและเข้าร่วมเป็นลูกสมุนของปีศาจฟิกไมเซตและรวบรวมพลังความกลัวของผู้คนได้มากขึ้นเรื่อยๆ
ว้าฮ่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 า
เทพฟีนิกซ์ได้รู้ข่าวการหายตัวไปของคนในอาณาจักรว่าเกิดมีปีศาจฟิกไมเซตปีศาจฟิกไมเซตมีพลังมหาศาลจึงเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากนางฟ้าที่เมืองสวรรค์
นางฟ้าข้ามีเรื่องหล่นให้เจ้าช่วย
ได้สิเรื่องอะไรล่ะ
เทพฟีนิกซ์ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นางฟ้าฟังว่าปีศาจฟิกไมเซตได้ใช้พลังครอบงำคนในอาณาจักรไปมากมายหลายคนแล้ว
ข้าจะช่วยมอบพลังให้เจ้าเอง
นี่คือผลมะเขือเทศศักดิ์สิทธิ์เจ้าจงรับไป
ขอบคุณนะ
หลังจากเทพฟีนิกซ์ได้รับมะเขือเทศศักดิ์สิทธิ์มาจากนางฟ้าแล้วก็เดินทางมาในหมู่บ้านและพบกับบ้านของฮีโร่ที่เป็นผู้มีพลังวิเศษและสัตว์เลี้ยงคู่ใจที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรและได้รู้ข่าวของปีศาจฟิกไมเซตเช่นกันทันใดนั้นเองปีศาจฟิกไมเซตก็ปรากฏตัวขึ้น
พวกเจ้าจงมาเป็นลูกสมุนของข้าซะ ไม่มีวันหรอก
ข้าจะเอาจริงนะ
ฮีโร่รับนี่เร็วๆ
งำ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  เมื่อเทพฟีนิกซ์และฮีโร่และน้องมุกได้กินผลไม้มะเขือเทศศักดิ์สิทธิ์เข้าไปทันใดนั้นจึงเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นพลังของฮีโร่เพิ่มมากขึ้น ด้วยความร่วมมือของเทพฟีนิกซ์ฮีโร่และน้องมุ พลังของต้นไม้มะเขือเทศศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับจากนางฟ้าทำให้พลังความกลัวอันแข็งแกร่งทั้งหมดของปีศาจฟิกไมเซตถูกทำลายไป และนักดาบกระจกก็หลุดออกจากการครอบงำของพลังความกลัวแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เทพฟีนิกซ์ฮีโร่และน้องมุได้เดินทางกลับไปยังดินแดนสวรรค์
ขอบคุณมากนะนางฟ้า
พวกเรายินดีช่วย
นางฟ้าได้บอกกับทุกคนอีกว่า แท้จริงแล้วมะเขือเทศศักดิ์สิทธิ์ก็คือผลแห่งความดีและความพยายามของเทพฟีนิกซ์และชาวเมืองฟีนิกซ์คิงดอมที่สั่งสมกันมายาวนานหลายปี สุดท้ายนางฟ้าจึงชวนทุกคนไปเฉลิมฉลองกันที่ปราสาทสายรุ้งของนางฟ้า
ไปเฉลิมฉลองที่ปราสาทสายรุ้งของเรากันไหม
ได้
อาณาจักรฟีนิกซ์คิงดอมจึงอยู่ด้วยกันอย่างสามัคคีและสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง